อาการของไซบีเรียนอยากเล่นน้ำนะคะ จะประมาณนี้นะคะ นี่ขันแล้วขันแล้ว ไซบีเรียนอยากเล่นน้ำนะคะนี่นี่น่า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  ยังไม่มีน้ำเลยหนู อันนี้ น้ำให้เอา น้ำประปาเลยนะคะ เดี๋ยวเขาจะโชว์สเต็ป เดี๋ยวข้าวเหนียวจะโชว์สเต็ปเล่นน้ำขั้นเทพ นั่งอยู่เฉยๆทำไม กินได้เปล่า น้ำประปานะคะ จากขัน เป็นยังไง รู้สึกยังไง อึกอัก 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 อึกอึกอึกอัก อึกอัก น้ำใส่คลอรีนเยอะไปหรือเปล่า ได้ไหมอ่ะ กินได้อยู่อ่ะ ที่ขี้แตกไหมเนาะ เอา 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 อะไรข้างนอกอ่ะ เอาเล่นน้ำดิเล่นน้ำ เอาเล่นเร็วๆเลย ไปไหนอีก เอาเล่นน้ำดิเล่นน้ำดิเร็ว เอาเร็วๆนี่เขารอดูอยู่นี่เขารอดูตัวเองเล่นน้ำอยู่นี่ ไอไปเล่นน้ำไปนะนั่นน่ะ ไม่ใช่นู่นอยู่ตรงนู้นนู่น โอ้ย นี่นี่นี่เหนียวเหนียวเหนียว เหนียวเหนียว เหนียว เหนียว อันนี้ เอาเล่นเร็ว เร็วโอ้ย เอาเร็วเล่นน้ำเร็ว เร็วนี่เขารอดูอยู่เนี่ย เร็วเมื่อไหร่จะทำการแสดงเนี่ย เขารอดูอยู่เนี่ย โอ้ย รอดูอยู่เนี่ยทำการแสดงซะเลย อะไรเป็นอะไรเป็นอะไร เป็นอะไรเนี่ย เดี๋ยวเขารอดูอยู่เนี่ยโอ้ย ผ้าฉี่แล้วนะ ไป ไปเดี๋ยวนี้ ไปไป ไป มีผ้าฉี่มันนะไป ไปไป ไปไปไป ไปเลยไม่ไปไปเลยไม่ไป จะไปเลยไม่ไปดี นี่ผ้าฉี่ ทิ้งไป มา เหนียว เหนียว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  เหนียวเหนียวเหนียวแล้วนี่ รออยู่นี่รออยู่นี่ กินอีกแล้วเหรอกินแตงอีกแล้วเหรอฮะ เร็ว กินอีก เอากินไปกินไป